เพื่อนๆเคยรออะไรนานๆไหมครับ บางอย่างที่มันนานเป็นปีแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ครับ เราพูดถึงเรื่องราวของเจดอน ซานโช ที่ข่าวเขาว่าจะย้ายมาที่แมนยูไนเต็ดมาสักพักใหญ่ๆแล้ว เอาจริงแล้วเนี่ย แม้แต่แฟนแมนยูเองตอนนี้ก็คงยังไม่อยากจะเชื่อ ว่าเจดอน ซานโชจะเข้ามาร่วมทัพแมนยูไนเต็ดแล้ว เอาเลยครับ ตอนนี้ซานโช กลายเป็นนักเตะของแมนยูไปแล้ว manchester united ครับมีปัญหาเรื่องของตัวรุกริมเส้นฝั่งขวามาพักใหญ่ ต้องใช้นักเตะบางคนที่ไม่ได้ถนัดมาเล่นบ้างต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นควรมาต้า เจสซี่ลินการ์ด หรือว่าแม้แต่แดเนียลเจมส์ ที่จริงแล้วเขาเล่นตัวริมเส้นฝั่งซ้าย ซึ่งมันก็เกิดปัญหาอยู่เรื่อยๆครับ ระหว่างนั้น ไม่เกมใดก็เกมหนึ่งปัญหาของแมนยูจะต้องผุดขึ้นมา จนกระทั่งมีเจ้าหนูเจดอน ซานโช ที่โด่งดังกับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ เจดอน ซานโชพาดอร์ทมุนด์ลุ้นแชมป์ถึง matchday สุดท้ายครับ กับผลงานโลกตะลึง เพราะเขายิงทั้ง 20 ประตูและก็จ่าย 20 ประตูครับ ในฤดูกาล 2019-2020 ซึ่งในฤดูกาลนั้นครับเขาเป็นคนแรกด้วยซ้ำนะครับที่สามารถ ยิงแตะหลัก 10 และก็แอสซิสต์แตะหลัก 10 ได้ก่อนเลโอเนล เมสซี่ด้วยซ้ำมันทำให้เกิดความสนใจจาก manchester united ครับตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว ซึ่งข่าวทุกสำนักรายงานตรงกันครับว่าเรื่องของสุดยอดปีกดาวรุ่งชาวอังกฤษเนี่ย กับการย้ายไปที่แมนยู ค่อนข้างจะตรงกัน นักเตะอยากย้ายแมนยูอยากได้ เหลือเพียงแต่สัญญากับฝั่งดอร์ทมุนด์เท่านั้น โดยในปีที่แล้วครับ ฝั่งเสือเหลืองเขายังแข็งอยู่ เนื่องจากว่าฝั่งของสโมสรนั้นไม่ได้อยากขายเจดอน ซานโชแต่อย่างใด เลยจะทำการขายให้กับแมนยูไนเต็ดในราคาแพง การยื้อยุดฉุดกระชากของสองสโมสรใหญ่ทำให้การย้ายไม่เกิดขึ้นในท้ายที่สุด ผลกรรมอยู่ที่ซานโชครับ เจ้าตัวดูอยากย้ายจริงครับ แต่ก็ส่วนหนึ่งคือว่าไม่อยากจะดื้อกับสโมสรที่ถือว่ามีพระคุณอย่างมากกับเขาในการให้โอกาสลงเล่นอย่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ มันเลยกลายเป็นกลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับ ซึ่งพอฤดูกาล 2020-2021 เริ่มขึ้น ก็เห็นได้ชัดว่าปัญหาตรงนั้นส่งผลต่อฟอร์มนักเตะโดยตรงครับ เพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้มีผลงานโดดเด่นเช่นเดิม โอเคแหละในสนามเราอาจจะเห็นว่าเขายังคงเลี้ยงได้ดีเหมือนเดิม แต่ว่าผลงานยิงหรือแอสซิสต์ อัตรามันลดลงแบบชัดเจน แต่ว่าอย่ากังวลไปครับแฟนปีศาจแดง เพราะเจ้าตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลับมาโชว์ฟอร์มได้ครับ เพราะว่าเมื่อจบฤดูกาลเจดอน ซานโชทำผลงานรวม 16 ประตู 20 แอสซิสต์ ซึ่งเป็นผลงานรวมที่ถือว่าดีเกือบเท่าฤดูกาลที่ดีสุดในชีวิตของเขา กับผลงานในครึ่งหลังของฤดูกาลเท่านั้นนะครับ ที่ทำให้แมนยูสนใจ ซัมเมอร์ปี 2021 ครับ ยังคงเป็นซัมเมอร์ที่ข่าวของเจดอน ซานโชกระพือเต็มไปหมด ซานโชมาแมนยูยังไม่มาราคาเท่านั้นเท่านี้มีมากมาย แต่ว่าคราวนี้เนี่ยในซัมเมอร์ 2021 สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือฝั่งของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ครับ ฝั่งของผู้ขาย เพราะในตอนนี้เนี่ย ฝั่งของดอร์ทมุนด์เอง เขาเป็นฝั่งที่อยากจะขายบ้างแล้วครับ ซึ่งนั่นคือแผนถูกไหมฮะ ที่เราเคยพูดไปว่า ในซัมเมอร์นี้ดอร์ทมุนด์อยากจะขายเจดอน ซานโช และน่าจะไม่อยากขายเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ที่เราเคยคุยกัน ทุกอย่างครับกลายเป็นว่าเหมือนกับเป็นการปูพรมแดงให้กับแมนยูไนเต็ดว่า คุณเตรียมรอรับของได้เลย คุณเตรียมรอรับซานโชได้เลย ซึ่งตรงนี้มันทำให้ฝั่งของแมนยูเนี่ยเข้าใกล้ดีลนี้มากขึ้น สำนักข่าวมากมายครับอัปเดตกันมาตลอดเรื่องราวของเจดอน ซานโชและแมนยูไนเต็ดว่ามันจะจบลงอย่างไร จนกระทั่งการรายงานครับของเอเย่น ที่ไม่ใช่เอเย่นตัวจริงด้วย เขาคือเอเย่นมาคัส แรชฟอร์ด เกิดลั่นเกิดขึ้นครับวันที่ 30 มิถุนายน 2021 บังเอิญไปตอบรับแฟนบอลว่าซานโชมาแน่นอน มันเลยทำให้เกิดแรงกระเพื่อมเกิดขึ้นครับ แม้ว่าเจ้าตัวจะออกมาทวิตเนียนๆว่าสุดท้ายแล้วเขาโดนแฮ็กก็ตาม แต่อีกไม่ถึง 24 ชั่วโมงถัดมาครับ การรายงานของสื่อเจ้าดัง รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าเจดอน ซานโช เข้าร่วมทัพแมนยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตามรายงานครับก็บอกว่าราคาของซานโชนั้นอยู่ที่ราคา 85 ล้านยูโร หรือว่าราวๆ 72.6 ล้านปอนด์เท่านั้น ก็ถือว่าไม่ได้แพงมาก พร้อมกับสัญญายาว 5 ปี โดยนอกจากนี้ครับ เขาว่ากันว่าเจดอน ซานโชนั้นจะได้ใส่เบอร์ 7 ของแมนยูไนเต็ดซะด้วย ก็ถือว่าต้องมารอดูครับว่าเขาจะย้ายมาแล้วเป็นยังไง โชว์ฟอร์มดีหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะทำวิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยเหมือนกัน และนี่คือเรื่องราวครับที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ ซานโชจะปังไหมกับแมนยูไนเต็ดจะ work หรือเปล่า ลองพิมพ์กันเข้ามาครับ และสำหรับคลิปนี้ครับ ผมโดโมและช่องกรอบเขตโทษต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ